เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท จะได้รับบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ ซีรีส์บำนาญเราจะทำทุกวันนะครับ ออกมาทุกวันด้วยตัวเลขนะครับที่ไม่เหมือนเดิมนะ เพราะนั้นตัวเลขจะเปลี่ยนไปนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับหลายๆท่านนะครับ และลองไปคิดคำนวณเองนะ ว่าประมาณไหนนะครับ ก่อนอื่นเราต้องรับรู้รับทราบกันก่อนว่าเงินกรณีชราภาพเริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพก็ต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ ก็ปัจจุบันก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ปี เงินบำนาญชราภาพคืออะไรนะครับ เงินบำนาญชราภาพคือเงินกรณีชราภาพนะครับ ที่ผู้ประกันตนนะครับ จ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน จะได้สิทธิ์เป็นบำนาญชราภาพ ซึ่งจะได้รับเงินรายเดือนนะครับ ตอนอายุ ห้าสิบห้า ปีนะครับ ไปจนตลอดชีวิตนะ ซึ่งรายเดือนจะเท่าไหร่นั้นเรามาดูกันโดยเงินบำนาญชราภาพเราจะได้รับรับร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบ ก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้ามีการจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ก็มีการปรับเพิ่มอัตราบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือน ยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นด้วยนะ ด้วยจำนวนปีที่เพิ่มขึ้นนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า ตัวอย่างที่หนึ่งนะ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบห้า ปี จำนวน หกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อันนี้ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะ หกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนเกินจากวิธีการคิด ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบห้า ปีตั้งลบ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนั่นเอง ตัวอย่างที่สอง ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ สามสิบ ปีลบ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณนะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ สองพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ บาท ตัวอย่างที่สาม ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบห้า ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม บาทนั่นเอง ตัวอย่างที่สามนะเอ่อตัวอย่างที่สี่ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ ยี่สิบ ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างที่ห้านะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สิบห้า ปีเป๊ะเลยนะครับ จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ถ้า ห้าสิบ ปี เอ่อ สิบห้า ปีเป๊ะเลยนะครับ ก็ใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตนะครับ ด้วยตัวเลขนี้ เรามาดูตารางกันบ้าง ตารางนี้จะเห็นว่าในกรณีส่งประกันสังคมด้วยจำนวนปีอื่นๆนะครับ จะได้รับบำนาญตามตารางนี้นะ ด้วยฐานเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท อย่างเช่นส่งมา สามสิบสี่ ปีได้ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ส่ง สามสิบสาม ปีได้ สามพันสองร้อยหกสิบเอ็ด เอ่อ หกสิบเจ็ด บาท ส่งมา สามสิบสอง ปีได้ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง บาท ส่งมา สามสิบเอ็ด ปีได้ สามพันห้าสิบแปด บาท ส่งมา สามสิบ ปีได้ สองพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ บาท ส่งมา ยี่สิบเก้า ปีได้ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ส่งมา ยี่สิบแปด ปีได้ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท ส่งมา ยี่สิบเจ็ด ปีได้ สองพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ส่งมา ยี่สิบหก ปีได้ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด บาท ส่งมา ยี่สิบสี่ ปีได้ สองพันสามร้อยยี่สิบแปด บาท ส่งมา ยี่สิบสาม ปีได้ สองพันสองร้อยยี่สิบสี่ บาท โดยประมาณนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบ หรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับ ว่าอยู่โรงพยาบาลไหน อยู่สถานพยาบาลไหน หรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทน คำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับ และระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส sso ดอท go dot th นะครับ สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะ และใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับ ส่งงวดมากี่งวด ส่งเงินสมทบมากี่งวด ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ เนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับ เข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับ มาตรา สามสิบสาม ส่ง งวดละเท่าไหร่ ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับ มันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรม ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหน เมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะ ก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับ สะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่าน แอดไลน์ sso ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่าน แอดไลน์นะครับ ของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับ หน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ